เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนมากก็จะเจอเนื้อนวโลหะแบบนี้นะครับ เหรียญทรัพย์สินนะครับ เหรียญทรัพย์สินหรือบางท่านนะครับ บางท่านก็เรียกเหรียญสิรินธรนะครับนี่นะครับลายเซ็นสิรินธรนะครับนี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญทรัพย์สินหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับ เป็นออกเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะโลหะนะครับนี่นะครับ นี่นะครับ พิมพ์ใหญ่เนื้อนวะโลหะนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็ได้จัดสร้างโดยสำนักงานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์นะครับ ได้ขออนุญาตหลวงปู่เทศนะครับ เทศรังสีนะครับ แล้วก็ขออนุญาตหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับ เพื่อจัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ก็ได้ประกอบนะครับพิธีพุทธาภิเษกขึ้นนะครับ ในวันเสาร์ที่หนึ่งนะครับ วันเสาร์ที่หนึ่งเดือนกรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับ อ่า ณ วัดบวรนิเวศวิหารนะครับ กรุงเทพมหานครนะครับ ก็โดยรวมเกจินะครับ อ่า สุดยอดเกจิในยุคยุคนั้นนะครับ ร่วม พิธีพุทธาภิเษกขึ้นมานะครับ ก็อย่างเช่นหลวงปู่ขาวอนารโยนะครับ หลวงปู่เทศเทศรังสี หลวงปู่แหวนสุจินโนนะครับ ก็จะมีหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่จิมพีด้วยนะครับ แล้วก็เกจิยุคนั้นอีกรวมแล้วประมาณ ยี่สิบเก้า ท่านนะครับ ยี่สิบเก้า รูปนะครับ ที่ร่วมพิธีเสกครั้งนี้นะครับ เหรียญนี้นะครับเป็นเนื้อนวะโลหะนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เพราะว่าเหรียญรุ่นนี้ก็มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่นะครับ ส่วนมากก็จะเจอเนื้อนวะโลหะแบบนี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่เนื้อนวะโลหะนะครับ การพิจารณาก็พิมพ์หน้านะครับ โดยส่วนมากของเก๊พิมพ์หน้าจะไม่เหมือนนะครับ นี่นะครับ พิมพ์หน้าหลวงปู่จะเป็นมิติเลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ มองดูนะครับ แว่นคมชัดนะครับ ใต้ดวงตาลึกลงไปนะครับ นี่นะครับ จะมองเป็นมิติแบบนี้เลยนะครับ มีมิตินะครับ เหมือนมากๆนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ โดยพื้นผิวรอบๆก็จะเหมือนจะเว้าลงไปเหมือนแอ่งกระทะ แล้วก็จะมีเป็นพิมพ์หลวงปู่ขาวนูนขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับ เส้นสายนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับ คมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือตัวอักขระ นี่นะครับ ฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ แบบนี้นะครับ เป็นแท่งหนาๆนูนๆขึ้นมานะครับ นี่นะครับ ชัดเจนแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เส้นสายอะไรพวกนี้นะครับ คมชัดมากๆนะครับ นี่นะครับ แล้วก็นะครับใต้หัวเหรียญลงมานี่นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า ตัวอักขระยันต์ตัวนี้นะครับ ตัวอุนะครับนี่นะครับ ขึ้นมาติดอ่าตรงหัวหูเหรียญแบบชัดๆเลยนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับลายกระหนกพวกนี้ต้องติดคมชัดแบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ต้องชัดๆคมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นะครับ ลักษณะ เบื้องต้นนะครับของพิมพ์ด้านหน้านะครับ นี่นะครับ สำหรับพิมพ์ทางด้านหลังนะครับพลิกขึ้นมานะครับ นี่นะครับอ่าบริเวณนี้นะครับชฎานะครับ รอบๆชฎาตรงนี้จะมีเส้นเสี้ยนรัศมีแบบพื้นผิวเหรียญนะครับ จะสาดกระจายออกไปนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ พื้นผิวนี้ก็จะเป็นเส้นเขาเรียกเป็นเส้นรัศมีนะครับ วิ่ง นี่นะครับ นี่นะครับ วิ่งพุ่งออกไปโดยรอบเลยนะครับ ตรงชฎานะครับ นี่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ แล้วก็ตัวชฎาพวกนี้นะครับ ติดคมชัดนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ พวกเม็ดกลมๆ พวกลายกระหนกพวกนี้ต้องคมชัดนูนขึ้นมาเด่นชัดมากๆนะครับ นี่นะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ใต้หัวหูเหรียญเลขเก้าก็จะเป็นตัวจมลงไปนะครับ นี่นะครับ ลึกๆชัดๆนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ตัวฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ เป็นแท่งคมชัด เห็นไหมครับ นี่นะครับ ติดคมชัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะครับ สำหรับพิมพ์ด้านหลังนะครับ นี่นะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็มาดูที่ตัวตัดกันนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็จะตัดแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็เป็นรอยแบบ เรียกว่ารอยฟันเฟืองแบบ หยาบๆทีๆหน่อยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะ เมื่อตัดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ฝั่งทางด้านซ้ายมือของเรานะครับ ตัดหยาบๆทีๆนะครับ เป็นแท่งๆทีๆหยาบๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ โดยรอบนะครับ นี่นะครับ ฝั่งทางด้านขวามือของเรานะครับ นี่นะครับ นี่ก็เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ลักษณะรอยฟันเฟืองนะครับ รอยตัดนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ ไล่ลงมานะครับ ไล่ลงมา จนถึงช่วงประมาณสัก ห้านาฬิกานะครับ ตรงนี้นะครับนี่ตัวอักขระตัวนี้นะครับนี่นะครับ จะพลิกขึ้นมาดูนะครับนี่นะครับ บางเหรียญจะเป็นแท่งขึ้นมานะครับ อ่านี่นะครับ แต่ทุกตรงนี้จะเป็นแบบ ปิ้นรอยเนื้อเกินขึ้นมาตรงขอบเลยนะครับ จะมีตัดแล้วจะมีรอยปิ้น ขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นรอยเนื้อเกินขึ้นมาตรงขอบ ฝั่งนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับนี่นะครับ สำหรับเหรียญทรัพย์สินนะครับเหรียญทรัพย์สินหรือบางท่านเรียกเหรียญสิรินธรนะครับอ่าองค์นี้เป็น เนื้อนวะโลหะพิมพ์ใหญ่นะครับสวยๆนะครับองค์นี้นะครับ สวยเดิมๆนะครับเหรียญทรัพย์สินหลวงปู่ขาวอนาลโยนะครับปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับเหรียญดีพิธีใหญ่อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าเก็บสะสมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ อี พี นี้ด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณครับ